ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Dynamic Plus นะคะ นุ้ยค่ะ วันนี้ก็วันที่ 2 เมษายน 2560 นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับเกษตรกรผู้ใช้ตัวจริงนะคะ ก็คือพี่ต้นค่ะ แถวนี้เรียกว่าอะไรนะคะพี่ต้น
ครับสวัสดี เสือด่างครับ
เสืออีด่างนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ พี่จ้อนก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใช้ตัวจริงนะคะ ที่ใช้ Dynamic Plus ของเรานะคะ ตั้งแต่เริ่มเตรียมบ่อเลยนะคะ ค่ะพี่ต้นคะก่อนที่พี่ต้นจะใช้เนี่ยคือเคยเจอมีปัญหาอะไรบ้างเอ่ยก่อนที่จะใช้ Dynamic Plus อะค่ะ
ก่อนพื้นมันจะเหม็นแต่นี่พื้นไม่เหม็นหรอก แต่เราใช้ไปมันก็ดีแต่ พื้นบ่อก็สะอาดดีแล้วมันไม่มีกลิ่น
ค่ะ
น้ำเนิ้มสีมันจะสวย น้ำจะโปร่ง
ค่ะแล้วเมื่อมกราคมที่ผ่านมามีฝนตกหนักด้วย แต่ว่าที่เข้ามาดูของพี่จ้อนเนี่ย ผลปรากฏว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติ
ค่ะ เรื่อง pH ก็นิ่งเนาะแล้วก็สีน้ำขอบอกว่าสวยมากนะคะ
อืม ครับ
ค่ะพี่จ้อนก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใช้ตัวจริงสำหรับ Dynamic Plus นะคะ และยิ่งสภาพอากาศตอนนี้เลย อย่างโหเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวแปรปรวนบางที่ฝนตกนะคะ ก็ Dynamic Plus ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีนะคะ ท่านใดที่สงสัยหรือสอบถามข้อมูลหรือสนใจนะคะ ก็สนใจได้ที่ 0846659124 นะคะ นุ้ยค่ะยินดีให้ข้อมูลนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่จ้อนมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ